วันวาเลนไทน์ผมก็ให้กุหลาบ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่า เธอคนนั้นคงไม่รับนะครับ ก็วันนี้วาเลนไทน์ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีแฟนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่คนโสดเบื่อมากที่สุด เพราะว่ามันคือวาเลนไทน์วันแห่งความรัก มันไม่ใช่สำหรับคนโสดนะครับ มันก็คือคนโสดด้วยแหละ โอเค มาแล้วเว้ย 408 พูดภาษาชาวบ้าน ปู้ 1106 คันนำฮะวันนี้ ก็มีแม่ค้าพ่อค้าขึ้นไปนะฮะ4 คน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีเชียงแสนที่นี่สถานี
นะครับ ไฟสวยมากนะฮะเหมือนเป็นเบาะใหม่
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเชียงแสนกรุณาลงจากขบวนรถ
นะครับ
ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระให้อย่างถูกต้อง
โอเค
ที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเป็น408นะฮะ
การรถจอดที่
มีใครขึ้นไปยังวะ
ขบวนรถท้องถิ่นแม่ลองขบวนที่ 408 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสะพานเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์
อ๋อโอเค โอเคฮะ
ผู้โดยสารที่มีโดยสารที่รอนานโปรดนำสิ่งของ
ตอนนี้เราล่าช้าอยู่ที่ประมาณ
ที่ขบวนรถให้เรียบร้อยค่ะ
จะพูดเท่าไหร่ดีอะ พูดไม่ถูก นะครับ ใช่ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยว20 นาที
ขบวนรถที่ออกจากสถานี
เดานะครับเดา
แสนบุรีรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครสวรรค์ฮาร์ทบีท เดอะยอดเพชรป่านครสวรรค์นครสวรรค์ถึงสถานีปลายทาง
โอเค โอเค ช้าอยู่ที่20 นาทีนะฮะเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค ปิดท้ายครับด้วยค่ำคืนนี้กับขบวน408ครับผม โอเคฮะ บาย